เมื่อฮาแลนด์การ์ดฟลอยออกมาฟาดแข้ง ยิงคนเดียว 4 ประตู ดุดันไม่เกรงใจใคร สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง TAXI PnP นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้จัดทีมให้กับ ID เทพอีก ID หนึ่งนะครับ ซึ่งมีนักเตะค่อนข้างที่จะโอ้โหเทพมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เนมาร์แพ็กทีมชาติ โอ้โห จัดเต็มนะครับ มีเบคเคนเบลเออร์ epic แล้วก็ ลุดกุลิต epic นะครับ โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาคำไหนแล้วอยู่ดีๆ ผมไปเจอการ์ดฮาแลนด์ฟรอยนะครับ โอ้โห แต่แล้วโอ้โห เป็น classic number 10 นะครับ เป็นกองกลางตัวจ่ายบอล ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการ์ดฟลอยเห็นแค่นี้เราก็โอ้โหอดใจที่จะเล่นไม่ไหวนะครับ ก็จัดใส่ทีมลงไปนะครับ แล้วก็จัดทีมต่อนะครับ ซึ่งโอ้โหตัวนักเตะเยอะมากนะครับ หลังจากนั้นก็ไปกด rank กันเลยครับ เมื่อกด rank ก็ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอยากจะเล่นฮาแลนด์จัดๆแล้วครับ ก็เอาลงตั้งแต่ครึ่งแรกไปเลยนะครับ skill super ทรง super sub ไม่ต้องนะฮะ มา แล้วเป็นเขาที่ได้เคลียร์ลูกเริ่มก่อนคอติกเล่นกับคันเซโลมาที่คอติกแล้วเปิดลูกนี้ เหมือนจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะฮะ จังหวะนี้เบคเคนเบลเออร์เล่นกับโรเบโตคาร์ลอสมาที่เนมา เนมาตอกส้นให้กับซาเน่ซาเน่แทงให้กับเนมาอีกครั้งแล้วเนมาหักเข้าในโอ้โหแล้วติดฮะจังหวะนี้โทนี่โครสจ่ายออกมายาวๆติดแล้ว เนมาให้เมสซี่ เมสซี่หลบ 2 แล้วแทงให้กับฮาแลนด์ลูกนี้ ไหลให้เอ็มบัปเป้แล้วตบกลับมาอีกครั้งฮาแลนด์ซัดเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหจอมมารบลูไม่ได้เก่งแค่ในชีวิตจริงนะครับ ในเกมก็ยังเก่งโอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงแล้วจังหวะนี้ เขาเขี่ยลูกเริ่มเล่นอีกครั้งเหมือนจะมาทางเดิมสูตรเดิมแล้วคอติดเปิดยาวๆลูกนี้ติดวาราน เอาละครับเป็นฝั่งเราเก็บได้ไหมไม่ได้ยังไม่พ้นขีดอันตรายโดนบุกอีกครั้งแทงมาลูกนี้ลูกเดยองจับซัดลูกนี้ติดเซฟโทนี่โค้ดซ้ำติดเซฟโอ้โหกูตัวแผงฤทธิ์ไม่แพ้กันนะจังหวะนี้โขกแล้ว ปาวะ หวดยาวๆทิ้งไป ยังไม่พ้นขีดอันตรายซาเน่เก็บได้เล่นกับเนมาฮาแลนด์ให้เนมาแทงลูกนี้ซาเน่กระชากกระชากแล้วเห็นฮาแลนด์อยู่ข้างในตบเข้าไปฮาแลนด์ซัดลูกนี้เรียบร้อย2-0โอ้โหฟอร์มร้อนแรง 36 นาทีซัด 2 ประตูแล้วครึ่งแรกขนาดนี้แล้ว ยังมีเวลาให้ทำสกอร์ต่อขาฟูเปิดม่วงม่วงเข้าไปลูกเดยองไม่ถึงโทนี่โค้ดพักพักแล้วจิ้มให้เดอะบอยซัดลูกนี้ติดบล็อก แล้วยังไงต่องัดลูกนี้มาทีโบกุตัวคว้าไว้ได้แหละครับ มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์พักแล้ว ให้ปาวาปาวาแทงลูกนี้ให้กับประธานเป้บอกหวานเจี๊ยบโล่งๆแบบนี้กระชากกระชากกระชากแล้วมองข้างในส่งให้ฮาแลนด์โอ้โหแล้วไม่ผ่านเจ้าคันเซโลฮะ ยังไงยังไม่พ้นขีดอันตรายยังคลุกคลิกอยู่ที่กลางสนาม อาทิดีแคนไรท์ให้กับเมสซี่แล้ว
And that is going to be the final action of the first.
จบ ครึ่งแรกไป ด้วยสกอร์ 2-0แล้วฮะมาครึ่งที่ 2 เป็น
Second half gets underway.
เราที่ได้เคลียร์ลูกเริ่มเล่นแล้ว จังหวะนี้ติด เป็นฝั่งเขาที่ได้เล่นคาฟูแทงยาวๆให้แกเรตเบลแล้วลูกนี้ออกไปแล้วครับ
Well, he was clearly disappointed with that pass.
เบคเคนบาเออร์ทุ่ม แล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะเก็บตกเหมือนจะไม่
Ah, quality disappointment when they
ดีแต่
needed it.
เมสซี่เอ้าแล้วอยู่ดีๆเมสซี่ฉกมาได้ฮะ
Is cut out,
กระชากมาแล้วใครเห็นก็ว่าเข้าแต่เนมายิงเหินเหินโอ้โห
gets away with his opponents. It's gets across to intercept that.
เสียของนะครับเนมา โอ้โหเขาให้ยิงประตูไปยิงนกนะครับเมื่อกี้แล้วขอติดเปิดลูกนี้เลวานดอฟสกี้โมงไม่ถึงแล้วเคลียร์ได้ไหม
Cleared away. And the ball's
โทนี่โค้ดพักแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาแล้วยังไงปาวาสกัดออกมาได้ ดีไหมเหมือนจะไม่ดีแต่ถึงไหมถึงแล้วแทงลูกนี้ฮาแลนด์หลุดไหมกระชากแตะแตะแล้วโอ้โหติดบัตโตนี่แหละครับ
Promising. Oblak started well enough.
ถ้าหลุดไปได้นี่ก็มีลุ้นลูกที่4ลูกที่3นะฮะแล้วซาเน่เล่นกับเนมาเข้ามาแล้วเปิดเหมือนจะไม่ดีฮาแลนด์พักด้วยข้างเท้าแล้วซัดลูกนี้3-0โอ้โหซัดไม่แบ่งใคร
Sané. On the bench, and we are ready to change.
ดุดัน ไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวแล้วครับแล้วจังหวะนี้ปาวะแย่งมาได้ขอติดเล่นกับเจ้าคันเซโลมาเหมือนจะเปิดแล้วพักจังหวะนี้เสียจังหวะไหมยังได้อยู่ดึงกลับมาโอ้โหวารานแย่งได้
This is becoming a strong Terrific running on the ball
มาที่ฮาแลนด์โอ้โห
Those efforts are not going unappreciated.
one two กับโมดิตแต่วิ่งชนเนสตาล้มเลยฮะโอ้โหความแข็งแกร่งของเนสตาจังหวะนี้แสดงให้เห็นเลยนะ
Is all
แล้วเบเคนบาเออร์งัดทิ้งมาเหมือนจะไม่ดีแต่ถึงฮาแลนด์ฮะ
necessary.
มาที่เดแคนไรท์ ไปที่โมดิ
So what can they make of this?
ตเห็นแล้ว
Right into his path.
แทงมาให้ริชาริสันให้ฮาแลนด์ซัดลูกนี้เรียบร้อย4-0โอ้โห 4-0 พูนสวัสดิ์ซัดคนเดียวฮาแลนด์การ์ดฟอยแล้วครับ
In the game, he is the man.
มาที่ คอติดเหมือนเดิมติดปาวามาที่มูเซล่า
Brazil tear their opponents
เล่น one two ไม่หลุดดีแคนไรท์มาที่ฮาแลนด์ถึงไหมแล้วถึงอีกครั้งหนึ่ง
once again. They are utterly
one two
Haaland.
ฮาแลนด์ไปที่ริชาร์ลิสันไม่
There were better options on the ball across.
ถึงมาจังหวะนี้ขาฟูเล่นกับคอส
Easy to set him up here, I know.
โทนี่โครสแทงมาให้กับ เลวานแล้วคาฟูเปิดม่วงม่วงลูกนี้วาลันเคาะออกไปแล้วฮะ
Clear.
ยังคลุกคลิกอยู่ที่กลางสนามแล้ว เป็นโมดิตของเราที่เก็บได้ลิซาลิชัน
Breakaway.
แทงให้กับฮาแลนด์แตะแตะลูกนี้หมดแรงแล้วโอ้โหนิดเดียวนะครับ
There goes the
ก็จบไปที่
Brazil have
4-0แล้วครับ
a promotion
ถือว่าเป็นฟอร์มร้อนแรงของฮาแลนด์ทั้งในสนามและ
What are you thinking?
นอกสนาม
What a game.
รวมถึงในเกมด้วยเลยครับ
What performance. Right when they needed it, Peter.
ก็นี่นะครับเป็น
How many teams?
ค่าคะแนนที่ได้ 8.5 เลยนะครับสำหรับทีมนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับ จะมีตำแหน่งหนึ่งนะครับที่สามารถเอา กองกลางมาเพิ่มได้นะครับ เอาฟาบินโยมาเล่นได้นะครับ เพราะว่า สมมุติว่า ดีแคนไรท์ไม่ฟิตเนาะจะเป็นฟาบินโยหรือว่าจะเป็นบุสเกตก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าฟาบินโยก็เล่นสนุกเนาะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้ามานะครับ สำหรับทีมนี้มีลูก้าโมดริชด้วยนะผมบอกเลยว่า โคตรสุดอะถ้าใครได้ไปก็โอ้โห น่าเล่นนะครับ ถือว่าน่าเล่นเลย ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าหากเจ้าของ ID อยากจะปล่อย หรือใครสนใจ ID นี้ก็ลองทักเข้ามานะครับเผื่อจะได้ปล่อยกันใน อัตราที่ไม่สูงมากนะ มีซัวเรสการ์ดฟลอยด้วยนะครับ แล้วมีการ์ดอื่นๆอีกหลายตัวนะครับกองหน้า กาเบรียลเจซุส99 ก็มี ทีเด็ดเลยนะครับ มี 3 ทหารเสือมีเสือ 1 ตัวเนาะ ที่สุดเลยก็คือฮาแลนด์คลาสสิก number 10 นะครับ โอ้โห เล่นสนุกจริงๆนะครับ การ์ดฟลอยร่างนี้เนาะ มี skill super sub แต่เราได้ลงครึ่งแรกนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะให้จัดทีมรีวิวหรือจะฝากรหัส ก็อย่าลืมทักเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือช่องทางอื่นๆ ทางด้านหน้าโปรไฟล์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ